ตอนนี้ร้านเราก็จะปรับปรุงเป็นที่เที่ยวที่ซื้อของถูกแล้วก็เป็นที่สอนอาชีพนะ เราก็จะจัดสวนไปเรื่อยๆนี่นะจัดไปเรื่อยๆแล้วร้านเราเนี่ยจัดจัดไปเรื่อยๆเราจัดไปแบบไม่รีบอะ แล้วบางคนก็บอกว่าอยากรู้ว่าใครจัดสวนให้พี่ญาไปเราไปแอบดูกันว่าใครจัดสวนให้เรา เห็นไหมนั่งกันสบายไหมสบายไหมมาบ้านพี่ญา
สวัสดีครับ
เนี่ยเห็นไหมนั่งกันแบบสบายชิวๆเลยนะนั่งกินไก่ไปดูไปดูดิว่าใครจัดสวนให้เรามา นี่นะคนจัดสวนบ้านเราโอ้มามาสัมภาษณ์เขาหน่อยมา มา มามาจัดสวนทำไม ทำไมจัดสวนสวยจังเขาถาม
พี่ญาบอกให้จัดเต็มก็เลยต้องจัดเต็มให้พี่ญาเลยครับผม
อ่าแล้วก็เขารับจัดสวนทุกที่ทุกบ้านเลยนะ
ครับผม
เบอร์โทรชื่ออะไรช่างอะไร
ผมชื่อเน็ตครับผม
เน็ต เน็ต
สวนนันทนาครับ
อ่าอยู่บ้านอยู่ไหน
คลองสิบห้าครับผม
คนไหนอยากจัดสวนโทรมาเบอร์
ศูนย์เก้าสองแปดห้าสองเก้าเจ็ดสามสามครับ
อ่าจัดไปเรื่อยๆและร้านกาแฟเราก็ฝากไว้กับเขานะ
ครับ
ร้านกาแฟเราก็ฝากความหวังไว้กับเขาว่าเขาจะจัดให้มันเร็วที่สุดนะ
รอรอชมร้านกาแฟพี่ญาครับ
ใช่คนไหนอยากขายกาแฟ ต่อไปเราก็จะสอนชงกาแฟด้วยนะกาแฟสด คนไหนอยากขายกาแฟสดก็ต้องมาหาพี่ญาอีกแหละ
ครับ
อ่าเพราะเราจะจัดสวนให้ดูว่าจัดร้านกาแฟจัดยังไงให้มันสวยเนาะ
ครับ
ฝากไว้กับคนนี้เลยนะ
ครับผม
คนไหนอยากให้แต่ตอนนี้ให้เขาจัดบ้านพี่ญาก่อนนะไป
ครับ
ตามไปดูบรรยากาศว่าเขาจัดสวนสวยไหมไป